หมดก็คือหมด
หมดอาจารย์
เป็น pre-order
ทุบบล็อก
นะครับ
เหมือนเดิม
ก็พอหมดก็คือ เอาสักมีนา สิ้นเดือนมีนาเลยเขาบอกว่าสิ้นสุดการรอคอย
นี่
รอคอยจากไหน รอคอยจากมันดารา รอคอยแล้วก็ยังจองไม่ทัน
ใช่ ยังจองไม่ทัน
ก็ยังมี นี่ครับ นี่เหรียญนะครับ พุทธมันดารามหาเศรษฐี
ธรรมดามหาเศรษฐีโอ้โหอาจารย์สวยมาก
นะครับ อันนี้คือโคสกะเศรษฐี
โอ้โห
กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
โอ้โหอาจารย์สวยอ่ะ
งามไหมแล้วก็
ที่อาจารย์เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับให้เตรียมตัวให้เตรียมตัวเอาตอนนี้มาแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้อง นี่ นะนี่คือพุทธมันดารา สิ่งที่เขาเรียกว่าพุทธะก็ยังอยู่ในพุทธศาสนาก็คือ อัสดางมงคลทั้ง 8 ประการ
อัสดามงคลทั้งแปดอ๋อ
นะ นี่อันนี้สำคัญคือคาถาปัญจมหาเศรษฐี
อ๋อ
ที่กำลังจะสูญหาย
ที่อยู่รอบๆใช่ไหมอาจารย์อืม
ถูกต้องเราเอามาจากความเชื่อฝั่งนู้นเลย
ครับ
ฝั่งทางเนปาลฝั่งทางทิเบตเลย
โอ้โหอาจารย์คอม